สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fit with First นะคะ แล้ววันนี้เฟิร์สก็มีเมนูเม็กซิกันมาฝากเพื่อนๆทุกคนกันค่ะ เมนูนั้นก็คือทาโก้นั่นเองค่ะสำหรับทาโก้นะคะเฟิร์สว่าเป็นเมนูที่มีประโยชน์แล้วก็มีคุณค่าสารอาหารครบมากๆเลยนะคะ เพราะว่าตัวไส้นะคะเราก็สามารถเลือกที่จะใส่เป็นเห็ดเต้าหู้หรือว่าถั่วต่างๆได้เลยนะคะ ซึ่งจะทำให้เราได้รับโปรตีน ซึ่งวันนี้เฟิร์สก็เลือกที่จะใส่เป็นเห็ดแล้วก็เต้าหู้นะคะ แล้วเราก็ยังจะได้ carb จากแผ่นแป้งตอร์ติล่าค่ะ แล้วก็ไขมันดีจากอะโวคาโด ซึ่งที่เราจะนำมาทำเป็นกัวคาโมเร่หรือว่า dip อะโวคาโดสไตล์เม็กซิกันนะคะ แล้วเราก็ยังสามารถเพิ่มมะเขือเทศผักต่างๆนะคะ ซึ่งจะทำให้เราได้รับไฟเบอร์และวิตามินอีกด้วยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลย เราก็จะเริ่มจากการหั่นหัวหอมกันก่อนเลยค่ะ เราจะสไลด์บางๆนะคะ เฟิร์สใช้เป็นหัวหอมหนึ่งหัวนะคะ จากนั้นค่ะพอเราหั่นเสร็จแล้วสไลด์เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำไปผัดในกระทะค่ะ เฟิร์สใช้น้ำในการผัดนะคะ นี่ค่ะ กระทะร้อนก็จะเดือดผุดๆแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นก็จะผัดหัวหอมให้สุกนะคะ จะผัดไปเรื่อยๆจนเขามีกลิ่นหอมแล้วก็มีสีเริ่มใสนะคะ จากนั้นเฟิร์สก็จะใส่เห็ดแชมปิญองที่เฟิร์สหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ตามด้วยผงกระเทียม แล้วก็ผงรากผักชีนะคะ ใส่ปาปริก้าลงไปนิดหน่อย เพื่อนๆก็สามารถปรุงรสได้ตามใจชอบเลยนะคะ ใส่เกลือใส่พริกไทยดำหรืออะไรก็ได้ค่ะ เฟิร์สก็จะใส่ซีอิ๊วขาวลงไปด้วยค่ะ จากนั้นก็ทำการผัดนะคะ ให้ทุกอย่างสุกแล้วก็เข้ากันค่ะ เราก็จะผัดไปเรื่อยๆจนเห็ดของเราสุกนะคะ สามารถใช้เห็ดอะไรก็ได้ที่ชอบได้เลยค่ะ จากนั้นค่ะเฟิร์สก็จะมาเพิ่มเต้าหู้นะคะ สามารถใช้เป็นเต้าหู้เหลืองหรือเต้าหู้ขาวก็ได้ค่ะ เราก็จะมาบี้ๆนะคะ ให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้เลยค่ะ ถ้าใช้สีเหลืองก็จะมีความคล้ายไข่นะคะ แต่สามารถใช้สีขาวได้เช่นกันนะคะ เฟิร์สก็จะเติมซอสพริกศรีราชาลงไป จากนั้นก็จะผัดให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีเลยค่ะ แล้วเฟิร์สก็จะเติมใบพาสเล่อบแห้งลงไปนิดหน่อยนะคะ เพื่อกลิ่นหอมและความสวยงามค่ะ สามารถใช้เป็นต้นหอมหรือผักชีก็ได้เช่นกันนะคะ จากนั้นเราก็จะผัดผัดให้เขามีกลิ่นหอมมากขึ้นค่ะ พอผัดทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะนำเขาไปใส่ในจานหรือชามก็ได้นะคะ พักเขาเอาไว้ค่ะ เราก็จะพักเขาไว้นะคะ เพราะเราต้องใช้กระทะในการทำการจี่แผ่นแป้งตอร์ติล่าต่อค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะไปจี่แป้งนะคะ เราก็จะไปทำในส่วนของอะโวคาโด dip หรือโกคาโมเล่กันค่ะ เราก็จะมาเริ่มกันที่หั่นมะเขือเทศกันก่อนนะคะ เราจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วถ้าเราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ หรือว่าสับให้เขาละเอียดนะคะ น้ำมะเขือเทศก็จะออกมาค่ะ ทำให้มีรสชาติที่ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ จากนั้นเราก็จะไปปอกอะโวคาโดกันค่ะ นี่นะคะ เราก็จะเริ่มจากการผ่ากลางเลย แล้วก็จะเอาเมล็ดของอะโวคาโดออกนะคะ ทำการปอกเนื้ออะโวคาโดออกมาค่ะ เฟิร์สก็จะชอบใช้วิธีนี้นะคะ คือใช้มีดมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆก่อนค่ะ แล้วก็ใช้ช้อนนะคะ ควักออกมาค่ะ
Pas de soleil, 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 pas de
จากนั้นเราก็จะทำการบดอะโวคาโดให้เป็นชิ้นเล็กๆ หรือว่าละเอียดได้เลยค่ะ เฟิร์สก็จะใช้ส้อมนะคะมาบดหรือบดในครกก็ได้นะคะ ตามด้วยเกลือแล้วก็พริกไทยค่ะ จากนั้นก็จะบีบมะนาวลงไปหรือจะใช้เป็นเลมอนก็ได้นะคะ ตามใจชอบเลยค่ะ ใส่มะเขือเทศลงไปค่ะ ที่เราสับหรือหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะผสมให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีเลยค่ะ เพื่อนๆสามารถปรุงรสได้ตามใจชอบเลยนะคะ พอเราผสมเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะไปจี่แผ่นแป้งกันต่อค่ะ เฟิร์สใช้เป็นแป้งตอร์ติญ่าแบบโฮลวีตนะคะ นี่ค่ะเราก็จะนำไปจี่ในกระทะเลย ใช้เวลาประมาณหนึ่งนาทีนะคะ ต่อหนึ่งด้าน แล้วจากนั้นค่ะเราก็จะกลับด้านค่ะ แล้วก็จะจี่ต่ออีกประมาณหนึ่งนาทีค่ะ คอยดูระวังอย่าให้ไหม้นะคะ พอให้มีเกรียมๆมีสีน้ำตาลนิดหน่อยถือว่าโอเคแล้วค่ะ ใช้ไฟปานกลางนะคะ นี่ค่ะก็จะมีหน้าตาออกมาเป็นแบบนี้นะคะ มีสีน้ำตาลเล็กน้อยค่ะ พอเราเตรียมแป้งเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปวางกับส่วนผสมอื่นๆเลยค่ะ และนี่ก็จะเป็นส่วนผสมทั้งหมดที่เราเตรียมไว้นะคะ เราก็จะนำแป้งมาเลยค่ะ ใส่เป็นเห็ดแล้วก็เต้าหู้ที่เราผัดไว้นะคะ ลงไปค่ะ จากนั้นตามด้วยกัวคาโมเล่หรืออะโวคาโด dip นั่นเอง นี่ค่ะก็จะใส่ประมาณนี้นะคะ ไส้วันนี้ที่เฟิร์สเลือกนำมาใส่ในวันนี้ค่ะ ตามด้วยซอสมะเขือเทศนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ตามด้วย nutritional yeast หรือเพื่อนๆจะใส่ซอสอะไรก็ได้นะคะ ที่ชอบได้เลยค่ะ เฟิร์สก็ชอบใช้เป็นซอสมะเขือเทศไลโคปีนนะคะ มาทานกับ nutritional yeast คืออร่อยมากๆเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ เราก็จะตกแต่งประมาณนี้นะคะ ราดซอสลงไปตามด้วยผง nutritional yeast หรือเพื่อนๆจะสามารถใส่เป็นไส้อื่นก็ได้นะคะ เอาที่ชอบได้เลยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเติมผักไปด้วยค่ะ เพื่อเพิ่มไฟเบอร์นะคะ แล้วก็ใส่ไส้ของเราลงไปเลยค่ะ แล้วก็ราดซอสลงไปนิดหน่อย แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นเมนูที่ง่ายๆ แล้วก็มีประโยชน์มากๆเลยค่ะ แถมยังอิ่มท้องนานด้วยนะคะ เมนูนี้ก็จะเป็นเมนูที่ทานได้ในทุกมื้อเลยนะคะ แล้วก็สามารถเป็นเมนูในงานปาร์ตี้ งานวันเกิด งานเฉลิมฉลองต่างๆได้เลยค่ะ เพราะว่าเป็นเมนูที่ทำง่ายมากๆ แล้วก็สามารถทานได้ง่ายมากๆเลยค่ะ หรือสามารถแพ็คไปกินในรถ หรือว่าห่อไปที่ทำงานที่โรงเรียนได้เลยนะคะ เมนูนี้อย่าลืมไปทำกันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน เฟิร์สหวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะชอบเมนูนี้กันนะคะ เมนูนี้ก็เป็นไอเดียเมนูอาหารง่ายๆอีกหนึ่งเมนูนะคะ ที่เฟิร์สชอบทำ สามารถนำมาทานในมื้อไหนก็ได้นะคะ หรือว่าเวลาจัดปาร์ตี้ก็สามารถทำได้ค่ะ ถือว่าเป็นไอเดียเมนูที่ดีมากๆเลยค่ะ วันนี้เฟิร์สก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์และกด subscribe ให้เฟิร์สด้วยนะคะ แล้วเราไว้เจอกันใหม่ในเมนูหน้าค่ะ บ๊ายบาย